ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับมื้อนี้ก็พบกับผมตาเสียจานยุบนะครับสำหรับมื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดโครงหลังคากันนะครับโดยที่ผมจะใช้ เป็นท่อ PVC นะครับตอนนี้ก็ได้ตัดนะครับผมก็จำบ่ได้แล้วเนาะว่า ต้องตัดจักเส้นนะครับ พอดีคลิปนี้เป็นงานพากย์เสียงเนาะ ก็ถ่ายวิดีโอไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ ลืมคาวแล้วครับบาดนี้ จำบ่ได้นะครับแต่ผมจำได้ประมาณว่าผมมัน ให้มันเกินจากระยะขอบนะครับระยะขอบของคอกนะครับเกินมาประมาณ10เซนนะครับข้างละ10เซน
Wow.
ถ้าคอก 1.5 เมตรก็แสดงว่าความยาวก็อยู่ประมาณ170ครับผม ความยาวของ โครงหลังคาเนาะ ความยาวของโครงหลังคาด้านข้างครับ แต่ว่าตัวไอ้ที่ยาว ตรงยาวๆตัวนี้นะครับผมก็บ่ได้วัดเนาะผมก็กะเอานะครับ ก็บ่ได้วัดเลยครับว่ายาวเท่าใดเนาะ ผมก็ พอดีมันมีท่อเหลือครับ เนี่ยครับตรงนี้น่าจะประมาณ100ประมาณ170เซนครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มเอามาประกอบแล้วนะครับก็เริ่มใส่ข้อต่อใส่หยังเรียบร้อยแล้วก็ เอาท่อนะครับที่ตัดไว้ไปซุบใส่เบิ่งนะครับว่ามันสิ เป็นจั่งใดเป็นตาแข็งแรงบ่นะครับเป็นตาเอาแท้เลยได้บ่นะครับก็ประมาณนี้ครับ แต่สุดท้ายผมก็เอาแท้เลยนะครับก็คือที่ผมเฮ็ดนี่คือบ่มีการทากาวนะครับแค่ประกอบไว้ซื่อครับนี่ครับผมสำหรับ โครงหลังคานะที่ผมประกอบไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ เป็นจำนวน3ช่องเนาะสำหรับตรงนี้นะครับ เนี่ยครับประมาณนี้เลยครับ ครับผมสำหรับโครงสร้างด้านในก็คือเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่ เก็บส่วนหน้านะครับก็คือ ตรงด้านหน้านี่ผมสิใช้เป็นของงอนะครับ เพื่อโค้งรับนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับผมก็สิเฮ็ดตัวล็อกนะครับตัวล็อกท่อด้านหน้านะครับ ที่ว่าตอนแรกผมว่าสิเอาลวดมัดลวดหยังเนาะบัดนี้ผมก็เลยนึกออก คิดไอเดียออกนะครับ ผมก็เลยแบบว่าเอาน็อตเบอร์10นะครับ ความยาว จักเส้นบุจำบ่ได้นะครับแต่ว่าก็ยาวพอสมควรนะครับ ยาวพอที่จะ ยาวกว่าท่อล่ะครับ ก็บ่รู้ว่ายาวส่ำใดแต่ว่าคันไผสิเฮ็ดก็ให้มันยาวเกินท่อที่เราใช้ครับ ให้มันโผล่ๆออกมานะครับพอได้ขันน็อตเนี่ยครับ สำหรับที่ผมใช้นี่ก็ค่อนข้างจะยาวอยู่จักหน่อยนะครับแต่ก็ บ่ได้เป็นอิหยังมากครับ ยาวยังดีกว่าสั้นนะครับเพราะว่ามันสามารถตัดได้ครับ ตอนนี้ผมก็เชื่อมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อม ไปแล้ว ครับนี่ก็คือด้านมุมสูงนะครับที่ผมเฮ็ดเนาะ อันนี้ก็คือผมเอาท่อนะครับเสียบเข้าไปในรูเรียบร้อยครับ ซึ่งรูนี่ผมก็ใช้สว่านแบตนะครับเจาะ เราก็กะระยะเอานะครับ สว่านตัวเดียวกันแล้วครับกับที่เอาไปเจาะยางครับ ก็เอามาใช้งานได้หลายแบบหลายประเภทนะครับ นี่ครับผมเจาะรูใส่ท่อ โดยท่อนี้ผมก็สิงัดขึ้นเข้าไปจักหน่อยเนาะ แบบว่า บ่ได้เจาะ แบบตามธรรมชาตินะครับแบบยู้ขึ้นให้มันโค้งๆจักหน่อยนะครับ แบบว่าดันท่อคืนเข้าไปแล้วก็ คล้ายๆว่างัด ให้มันงัดจักหน่อยนะครับคือ เพื่อให้มันโก่งเนาะ นี่ครับขันน็อตเข้าไป อันนี้ผมก็เฮ็ดอีกด้านหนึ่งครับ ครับผมนี่ก็คือเชื่อมอีกด้านครับก็สิสเต็ปเก่าครับ เอา ก็สิเจาะรูท่อนะครับแล้วก็สิเอาไปซุบใส่แล้วก็ขันน็อตสเต็ปเก่าครับ บ่มีหยังซับซ้อนครับผม นี่ครับผมก็เชื่อมไปเรียบร้อยครับครับประมาณนี้เนาะไอ้น็อตเบอร์10ครับบัดนี้ผมก็สิ mark แล้วครับ สิ mark ว่าสิเจาะเท่าใดนะครับนี่ครับเราต้องยู้ขึ้นให้มันโก่งเนาะ ผมก็สิยู้ขึ้นแล้วก็ผมก็สิ mark ครับว่าควรจะเจาะตรงไหนนะครับ นี่ครับ ถ้าเราดึงมาตึงๆนะครับดึงแบบปล่อยธรรมชาติแล้วก็เอา mark จุดตามนั้นครับ โครงหลังคามันก็สิแบนเนาะมันก็สิบ่ค่อยโค้งปานใดนะครับ สำหรับตรงนี้ก็คือผมเตรียมที่จะ mark นะครับแล้วก็เจาะรูใส่คือเก่าครับ ครับประมาณนี้ครับผม แบบนี้มันก็เป็นงานบรรยายนะครับงานที่ผม แบบว่าต้องมาพากย์เสียงทีหลังนะครับเพราะว่าตอนถ่ายคลิปผมบ่ได้เว้าเนาะ ผมแบบ บ่มีอารมณ์จะเว้าครับแต่ ก็แบบว่าบ่อยากพลาดที่จะถ่ายคลิปนะครับก็พยายามถ่ายคลิปนะครับถึงแม้ว่า อารมณ์ตอนนั้นนะครับมันบ่ได้ enjoy ปานใดนะครับ เราก็ เฮ็ดไปนะครับเพราะว่า ด้วยความอยากเป็น ยูทูบเบอร์นะครับก็เลยต้อง พยายามทำคลิปจักหน่อยถึงแม้ว่าความรู้สึกจะบ่ได้อยากเฮ็ดนะครับ แล้ว ข้อเสียของการมาพากย์เสียงทีหลังเนี่ยคือมันบ่มี inner นะครับ มันลืมความรู้สึกณเหตุการณ์ ที่เฮ็ดนะครับ แบบว่ามันจำความรู้สึกบ่ค่อยได้เนาะ ถ้าเราถ่ายวิดีโอมาโดนครับ สำหรับผู้ใดที่เฮ็ด YouTube ก็ ผมก็แนะนำให้เว้าเลยดีกว่านะครับ เว้าอยู่ในคลิปตอนที่เราถ่ายไปเลยนะครับ มันจะได้ มีความรู้สึกกับเหตุการณ์นั้นอีหลีครับ ถ้าเรามาเว้า ทีหลังนะครับ มันอาจจะลืมความรู้สึก ขณะที่ถ่ายนะครับ เช่นแบบเราตื่นเต้น เราตกใจ เราหยังนะครับ แล้วก็ ตอนที่พากย์นำนะครับ ตอนที่ผมบรรยายเนี่ย ถ้าเกิด เราแบบบ่ได้รู้สึกอยากเว้า บ่มีอารมณ์อยากเว้านะครับ มันก็บ่รู้ว่าสิเว้าอิหยังเนาะ ก็คือจั่งตอนนี้นะครับ ผมก็นอนหัวก็ตื่นนะครับ ผมก็ตื่นขึ้นมาคิดพ้อว่า ยังมีคลิปหนึ่งนะครับ ที่ยังเฮ็ดบ่แล้วเนาะ แล้วก็รู้สึกอยากเฮ็ดให้แล้วนะครับ ผมก็เลยมาเฮ็ด ที่จริงมันก็ผมก็เฮ็ดค้างไว้นะครับ หลายมื้อนะครับ แบบ ถ้าสังเกตเวลาการลงอัปคลิปนี่ก็จะรู้เลยนะครับ ว่าห่างมาหลายมื้อนะครับ เพราะว่า ผมขี้คร้านนี่ครับ แบบ คร้านเฮ็ด การพากย์เสียงนี่ครับ แบบผมรู้สึกว่ามันยาก พอรู้ว่าสิพากย์เสียงนี่คร้านเฮ็ดโลดครับ แล้วก็บ่เฮ็ดนะครับ ปล่อยเว้นไว้อยู่จั่งซั้นครับ มันก็ต้องเฮ็ดนะครับ เราก็สุดท้ายเราก็หนีบ่พ้นครับ คันเราอยากเฮ็ดเราก็ต้องเฮ็ดนะครับ ก็ เป็นนิสัยที่บ่ค่อยดีปานใดนะครับ การที่ขี้คร้านนะครับ สุดท้ายถ้าเกิดเรายังอยาก เดินต่อในเส้นทางนี้นะครับ เราก็ต้องเฮ็ดคือเก่าเนาะ เราก็ ถ้าเราเฮ็ดแล้วมันก็แล้วครับ กับผมก็ สิว่าจั่งใดเนาะ ผมก็บอกเลยว่าผมเนี่ยบ่แม่นคนขยันนะครับ ผมก็เป็นคนขี้คร้านคนหนึ่งนะครับ ที่อยากเป็นยูทูบเบอร์แค่นั้นเองนะครับ
ผมแค่พยายามสร้างคอนเทนต์ที่มันมีสาระนะครับ แล้วก็มีความสร้างสรรค์ก็แค่นั้นเองนะครับ
ครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เราก็ มาเฮ็ดโครงหลังคาไว้แล้วเนาะ เป็นโครงหลังคาท่อ PVC 4 หนนะครับ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายนะครับ การเฮ็ดคอกตั๊กแตนมื้อนี้ก็ สิบ่ทันได้ดำเนินการอิหยังมากมายนะครับ ก็ได้แค่เฮ็ด โครงหลังคาไว้เนาะ ซึ่ง ขั้นตอนต่อไปเราก็สิเป็นการเอา แผ่นพลาสติกใสเนาะมาปูเป็น หลังคานะครับ เอาไว้กันฝน ก็เอาไว้กันฝนนะครับ แต่ว่าบ่ได้เอาไว้กันแดดเนาะ เพราะว่าตั๊กแตนเรา เพิ่นมักแดด เราก็ต้องใช้ ผ้าคลุมโรงเรือนพลาสติกใสเนาะ ซึ่งผมก็ ซื้อมาไว้แล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่งเฮ็ดโครงแล้วเนาะ คิดว่าน่าจะบ่ยากนะครับ ก็แค่เอา พลาสติกมาคลุมแล้วก็หาแนวล็อกแนวหยังไว้ให้มันบ่หลุดเนาะ ก็บ่รู้คือกันว่าจะต้องเจอปัญหาอิหยังอีกนะครับ แต่ว่าสำหรับ EP นี้ก็ จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับก็เฮ็ดภารกิจตามเป้าหมายสำเร็จนะครับเฮ็ดโครงหยังเรียบร้อยแล้ว การ อ้อมคอกตั๊กแตนเนาะผมก็ได้สั่ง มุ้งขาวตา32นิ้ว แบบแข็งมาใหม่นะครับก็ อันที่ผมสั่งมาก็คือผมบ่ใช้นะครับ เพราะว่ามันบางเกินไปบ่สามารถเอามาเฮ็ดคอกตั๊กแตนได้นะครับ
Wow.
ถ้ายังฝืนเอามาเฮ็ดเนาะก็รับรองได้เลยว่าตั๊กแตนหนีแน่นอนนะครับ เพราะว่า แค่เราเอานิ้วจิ้ม มันก็เป็นรูออกมาเนาะตั๊กแตนมันมุดออกได้แน่นอนนะครับคันสภาพนั้นเนาะ ครับผมสำหรับ EP นี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอไปเฮ็ดน้ำยางก่อนกรีดยางไว้ยังบ่ทันหยอดน้ำกรดนะครับบ่แม่นแห้งเบิดแล้วบ่เนี่ย ครับผมเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าเราสิมามุง หลังคานะครับ ที่จริงผมก็อยากจะอ้อมคอกตั๊กแตนไว้ก่อนล่ะ แต่เฮ็ดจั่งใดได้มันต้อง สั่งใหม่เนาะต้อง จากมื้อนี้ก็น่าจะต้องใช้เวลาอีกจัก2-3มื้อเนาะสินค้าค่อยสิมาฮอด ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย